ชีวิตหนึ่งวันของฉันและก็เธอขาดเกินเกินไปบ้าง
ขัด
แต่ก็สนุกสนานตามสไตล์ Good afternoon จ้า ตื่นสายอีกแล้วฉัน มีน้องๆ คอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะ บอกว่าพี่กล้วยเนี่ยผิวหน้าดีมาก อยากจะให้พี่กล้วยรีวิวสกินแคร์ที่ใช้หน่อย นี่เลยค่ะ กล้วยก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอกนะคะ กล้วยก็ใช้โลชั่นมะกอกของตุรกีตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลยค่ะ แต่โลชั่นตัวเนี้ยมันก็ดีจริงๆนะคะ กล้วยก็เห็นบรรดาพี่ๆน้องๆสะใภ้ตุรกีส่งกลับไปขายที่ไทยกันเยอะมาก กล้วยก็จะใช้โลชั่นตัวเนี้ยทาทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นกล้วยก็จะใช้วัสลีนของจอห์นสันเบบี้ทาปากแทนลิปทุกวันเช้าเย็นเลยนะ แล้วก็ตบท้ายด้วยทาแป้งฝุ่นจ้า แค่เนี้ยก็เรียบร้อยแล้ว คนสวยก็แบบนี้ละค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก ตื่นมาก็สวยเลย บางทีเนี่ยก็เบื่อตัวเองเหมือนกันนะคะ ไอเรามันก็ perfect เกินน่ะ ทีเนี้ยก็ลำบากหวาวุ่นกันเลย อารีฟก็ห่วงแบบมากๆ ห่วงแบบสุดๆไปเลยค่ะ อุ๊ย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 คนสวยพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปเผชิญโลกอันสดใสในวันนี้แล้ว พอแต่งตัวเสร็จคนสวยก็จะต้องเดินแบบออกมา เดินธรรมดาไม่ได้หรอกนะ จุดหมายก็คือจะต้องเดินไปพักผ่อนที่ห้องรับแขกค่ะ แต่งตัวจนเหนื่อยก็เลยจะต้องไปพักผ่อนก่อนแป๊บนึง แต่ชีวิตคนสวยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ นึกขึ้นได้ว่าจะต้องไปเก็บผ้าแล้วก็พับผ้าที่ซักไว้วันก่อนให้เรียบร้อยซะก่อนนะ แล้วก็นำเสื้อผ้าล็อตใหม่มาซักอีกรอบสองคนผัวเมียนี่มันใส่เสื้อผ้าเก่งจริงๆเลยนะ ชีวิตคนสวยเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะคะ ดูเอาไว้ซะ
เฮ้ย
พักเบรกมากินอาหารเช้ากันก่อนดีกว่า วันนี้คนสวยก็จะกินอาหารที่มันไม่อ้วนนะคะ ก็คือไข่เจียวนั่นเอง คือเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไข่เจียวนี่นะที่กินแล้วไม่อ้วน ก็ใช่นะสิ ถ้าใจเราผอมแล้วเนี่ยกินอะไรมันก็ไม่อ้วนหรอกนะจ๊ะ และแล้วก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วก็ relax ของคนสวยแล้วนะ หลังจากที่ทำงานมาเยอะแล้ว เยอะตรงไหนเนี่ยกล้วยก็จะมาพักผ่อนเอนกายตามอัธยาศัยที่โซฟามุมโปรดมุมเดิม ดูหนังดูซีรีส์เล่นโทรศัพท์ไปตามประสาเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันช่างหมดไวจริงๆ ยังไม่ทันไรผ้าก็ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย ก็จะทำยังไงได้ล่ะ คนสวยก็ต้องรีบมาตากผ้าสิจ้าชีวิตแม่บ้านก็จะประมาณนี้แหละ ซักผ้าตากผ้าวนไปจ้า นึกขึ้นได้ว่าวันนี้กล้วยจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่กิน จากคลิปที่แล้วที่กล้วยเพาะถั่วงอกเอาไว้ยังไงล่ะคะ ใครได้ดูบ้าง แล้วตอนนี้กล้วยก็จะเอาเส้นเล็กมาแช่น้ำไว้ก่อนนะ นี่ก็จะเป็นเส้นเล็กที่กล้วยซื้อมาจากเมโทรมาร์เก็ตค่ะ สามารถที่จะเอามาทำเป็นผัดไทยได้ด้วยนะ อยู่เมืองนอกแล้วมีเส้นเล็กแห้งขายแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีสุดๆแล้วนะคะ แล้วกล้วยก็จะมาต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวรอไว้ด้วย เริ่มจากการใส่ซี่โครงไก่ แล้วก็ใส่แครอทหัวหอมรากผักชี อบเชย ใบกระวาน แล้วก็ใส่คนอรสเนื้อลงไปด้วยนะคะ จะได้นัวๆปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองทีนี้ก็ตุ๋นไว้เลยนะ แล้วกล้วยก็จะมาเริ่มทำอาหารของอาริฟไปด้วยเลย เพราะอาหารของอาริฟเนี่ยมันก็จะต้องตุ๋นนานเหมือนกัน อาริฟเขาก็บอกกล้วยไว้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เขาอยากจะกินพริกหยวกยัดไส้ข้าว ก็จะเป็นอาหารตุรกีอีกอย่างหนึ่งที่อาริฟเขาชอบมากๆ มาเริ่มปรุงข้าวทำไส้พริกหยวกกันค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวที่กล้วยเอาไปแช่น้ำแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ใส่หัวหอมสับละเอียด มะเขือเทศสับละเอียด แล้วก็มะเขือเทศแบบเข้มข้นก็จะใส่ไป1ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสตุรกี พริกไทย เกลือ แล้วก็น้ำมันใส่ลงไปด้วยนะ จากนั้นก็โคเลโคเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็จึงนำพริกหยวกมาเจาะเปิดฝาด้านบนแบบนี้ นำไส้น้องออกให้หมด แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดเรียบร้อย จากนั้นก็จึงนำข้าวที่เราปรุงเอาไว้นำมายัดใส่ตัวน้องได้เลย ยัดแบบไม่ต้องแน่นแล้วก็ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เพราะเวลาที่ข้าวสุกเนี่ยเขาก็จะพองตัวออกมาอยู่แล้ว เดี๋ยวน้องจะระเบิดค่ะ พอยัดข้าวใส่พริกหยวกเสร็จแล้วก็จึงนำมะเขือเทศมาปิดฝาด้านบนแทนคั่วของน้องที่เราเอาออกไปตอนแรกยังไงล่ะคะ ฝากถึงผู้ติดตามใหม่ๆที่มาคอมเมนต์ว่าที่ตุรกีเขาไม่กินเนื้อสัตว์กันหรอ ไม่เห็นกล้วยทำอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เลย คือไปดูคลิปเก่าๆนะคะ กล้วยก็ทำอยู่ค่ะ แต่ว่าอาริฟเขาก็อยากกินอาหารที่มันไม่มีเนื้อสัตว์บ้าง ก็กินกินสลับกันไป อาริฟเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะกินเก่งกินเยอะ แต่ว่าเขาก็เลือกกินอาหารมากๆเลยนะคะ พูดง่ายๆ ก็คือว่าเขาเป็นคนเรื่องมากค่ะ มีอาหารตุรกีหลายอย่างมากๆ ที่เขาไม่ชอบกินเลย เขาก็จะกินอาหารที่เขาชอบกินเท่านั้น แล้วก็พูดตรงๆนะคะ อาริฟเขาไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์ค่ะ เขาจะชอบกินอาหารจำพวกแป้งโยเกิร์ตแล้วก็ชีสประมาณเนี้ยจ้า ดีแค่ไหนแล้วที่เขายังพยายามกินอาหารไทยให้กล้วยได้บ้าง เมาสะเพลินเลย จนยัดพริกหยวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปกล้วยก็จะมาผสมน้ำราดเอาไว้ตุ๋นกับพริกหยวกง่ายๆเลยก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำมะเขือเทศเข้มข้นมาผสมลงไปละลายกับน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็จึงนำไปราดใส่ลงไปในหม้อให้หมดเลยเอาให้ท่วมๆเลยนะ ถ้าไม่พอก็ทำเพิ่มอีก แล้วหลังจากนี้กล้วยก็จะเอาไปตุ๋นเคียงคู่กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ของกล้วยเลยค่ะ แล้วกล้วยก็จะมาเจียวน้องกระเทียมให้เหลืองกรอบน่ารับประทานเช่นนี้แหละ และนี่ก็คือลูกชิ้นไก่ก็จะเอามาใส่ลงไปในน้ำซุปด้วยนะ มาดูอาหารของอาริฟบ้างค่ะ พริกหยวกยัดไส้ข้าวก็ตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนเจ้าตัวอาริฟน่ะหรอ พอเลิกงานมาแล้วอาบน้ำเสร็จก็ตรงดิ่งไปยังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อที่จะนั่งเล่นเกมรอเวลาให้กล้วยมาเรียกไปทานอาหารเย็นนั่นเองจ้า แหมอาริฟอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวหอมจังเลยคิดถึงจัง ขอกอดอาริฟให้คนหมั่นไส้เล่นแล้วเดี๋ยวพี่กล้วยจะไปทำอาหารต่อแล้วนะ <laughs> นี่ค่ะ มาโชว์ถั่วงอกที่กล้วยเพาะไว้เมื่อคลิปที่แล้วทุกคนจำได้ไหม มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยดีกว่า ก็จะเริ่มจากการลวกเส้นเล็กที่กล้วยแช่ไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะ ลวกให้สุกๆเลย น้ำซุปได้ที่แล้วลูกชิ้นก็สุกแล้วด้วยกล้วยก็จะใส่เส้นเล็กลงไปในชามเลยนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาซีอิ๊วดำซอสพริกสีราชา น้ำตาลทรายขาว พริกป่น แล้วก็เลมอนกล้วยจะบีบไปเยอะหน่อยนะคะกล้วยชอบเปรี้ยว แล้วกล้วยก็จะมาตักพริกหยวกใส่ชามให้อาริฟไว้ก่อนค่ะ จะได้คลายร้อน เพราะอาริฟเขาจะไปกินกับโยเกิร์ตใกล้จะได้กินอาหารเย็นแล้วค่ะกล้วยก็จะมาตักน้ำซุปใส่ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวเลยนะ แล้วก็ถึงเวลาใส่น้องถั่วงอกลงไปในก๋วยเตี๋ยวแบบจุกๆไปเลย ตามด้วยผักชี ตามด้วยถั่วลิสง แล้วก็กระเทียมเจียว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่แบบครบเครื่องชามเบลเลอร์บาล่าของกล้วย อาริฟครับ อาริฟครับ มากินอาหารเย็นได้แล้ว อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อาหารเย็นมาแล้วครับอารีฟ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้ด้วยครับ โยเกิร์ตครับ
Thank you ครับขอบคุณครับ
น่ารักจังเลยครับ
ได้ครับ
มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน นี่ของกล้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ของอาริฟเป็นอะไรครับ
Biber dolması.
Biber dolması นะคะ ข้าวยัดไส้พริกหยวกนะคะ โอเค เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ ไป
I can.
Yes อ่ะ คนก่อนนะคะ คนก่อนนะกล้วย โอ้ยเยอะมากทุกคน จะกินหมดไหมอะอารีพี่กล้วยกินหมดไหมอะ พี่กล้วยจะกินหมดไหมอารี <laughs> กินหมดนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู กินหมด
I like with yogurt, biber dolması. But some people eating not don't have biber too. Like yogurt.
อารีฟบอกว่าอารีฟชอบกินกับโยเกิร์ต แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้กินกับโยเกิร์ตนะคะ อารีฟก็ชอบกินคลุกกินกับโยเกิร์ตแบบนี้แล้วก็กินกับขนมปังนะ มาดูกล้วยกินดีกว่าค่ะ น่าอร่อยกว่าอารีฟกินตั้งเยอะ ชิมน้ำก่อน ก็จะออกรสเปรี้ยวหวานนัว ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเนี่ย เมืองเรามีแม่ค้าขายนะคะ เป็นน้องอุ้มนะคะ แม่ค้าขายลูกชิ้นไก่ยอนะคะ นี่ น้องทำอร่อยมากเด้งมากนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวมีถั่วงอกด้วย <laughs> อร่อยเป็นพิเศษนะคะ พี่กล้วยอร่อยมากครับอร่อย เนื้อเลย กล้วยไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับตะเกียบนะคะกล้วยชอบกินกับช้อนส้อมแบบนี้ มาอะไร อร่อยมาก ไก่เปื่อยเลยนะ เนี่ยปลายปีกไก่เปื่อยเลยค่ะ มีความชอบไหม ชอบอะไร นะครับ ดื่มน้ำเปล่ากันเถอะจ้าดื่มน้ำเปล่ากันนะคะ ไม่ดื่มน้ำหวานนะ เลิศ ก็กินลำบากอยู่ดอกว่ะ ลำบากอยู่ ก็ไม่เป็นไร เราเน้นเส้นนะคะ <laughs> เส้นเยอะมาก ถั่วงอกก็คือจะยาวไปไหนดูสิ ถั่วงอกยาวมาก <laughs> ลูกชิ้นกินไปเลยเต็มที่นะคะเพราะว่ามีสแปร์ไว้อีกถุงหนึ่งนะคะ ถ้าหมดก็คือสั่งแม่ค้าแม่ค้าก็เอามาส่งถึงบ้านเลยนะคะแม่ค้าน่ารักมากนะคะ ลูกชิ้นเด้งมาก ก็คือ สะใภ้ตุรกีเมืองบูซ่าเนี่ยก็คือจะสั่งกับน้องอุ้มคนเดียวเลยนะคะ ว่า น้องก็ทำอร่อย ราคาก็ดีงามแถมยังส่งถึงบ้านอีกนะคะ แต่ว่าต้องสั่งอย่างต่ำ2 โลนะน้องถึงจะส่งถึงบ้าน ตอนนี้น้องขายโลละ180 ลีรานะคะ ตีเป็นเงินไทยก็โลละ240 บาทนะคะทุกคน ราคาดีนะคะ ราคานี้ถือว่าราคาดีมากเลยนะคะ ที่ไทยครับขายโลเท่าไหร่ เพราะว่าน้องต้องทำเองไง น้องต้องทำเอง น้องทำดีนะคะ เชื่อเถอะว่าราคาเนี้ยถูกสุดแล้วนะคะ180 ลีรา กล้วยบอกให้น้องขึ้นเป็นโลละ200ไปเลยน้องก็ไม่ยอมขึ้นนะคะ เพราะว่าเมืองอื่นเขาน่าจะขายกิโลละ200 ลีราไปแล้วเนาะกล้วยคิดว่าอย่างนี้นะ ราคามิตรภาพนะคะ <laughs> ใครย้ายมาอยู่เมืองบูซ่าทักกล้วยมาได้นะ สั่งน้องได้นะ สั่งน้องได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมืองอื่นน้องจะส่งหรือเปล่านะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าพวกเรากินหมดด้วยเห็นไหมกล้วยกินหมดจริงๆนะอารีก็กินหมดเหมือนกันค่ะทุกคน ก็โอเคค่ะ พวกเราก็ขอจบวิดีโอลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กล้วยกับอารีฟด้วยนะคะ อารีฟเนี่ยเขาไปดูคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะเขาไปแปลภาษาเอานะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ